สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตปรับตัวลดลงเนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์และการดีดตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐรวมถึงการปรับตัวขึ้นทำนิวไฮของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ภาพรวมสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมทองคำปรับลง ห้าสิบ บาทและเป็นการปรับลดลงเป็นสัปดาห์แรกในรอบ สี่ สัปดาห์หลังจากสัปดาห์ก่อนหน้านะคะปรับขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ของปี สองห้าหกสี่ บริเวณ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำเป็นระดับสูงสุดในรอบ แปด เดือนนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองห้าหกสาม ขณะที่ค่าเงินบาทนะคะตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาอ่อนค่าบริเวณ สามสิบสองจุดเจ็ดเก้า บาทถึง สามสิบสองจุดเก้าสาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศ ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำคาดจะเคลื่อนไหวในทิศทางไซด์เวย์หากไม่หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์จะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปยังแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์โดยมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ขณะแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองห้าหกสี่ อ้างอิงราคาของวันเสาร์นะคะและก็เป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพัน บาทขายออก สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ขายออก สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองห้าหกสี่ และเป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาของเช้าวันจันทร์ก่อนที่จะเปิดตลาดนี้ด้วยนะคะแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะและมีการมาอัปเดตเป็นช่วงๆตลอดวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ